ขนนกเต็มเลยมาไม้นี่คือเก่าแล้ว บกลงไปหลายแล้วน้ำ มาเบิ่งว่าเฮาสิเห็นโตมันบ่บาดประเด็นสำคัญ นกแมวอีเห็นเอาไปกินเบิดมีแต่ห้อยนก มีแต่ห้อยนกห้อยเห็น เอาถ้าใจจดใจจ่อยจะคู่พี่น้องเดี๋ยวหาตัว ใจเย็นๆอีที่ต่อไปอย่าพลาดแนวนี่พูดนะคุณไปคุณมาอยู่นี่ ว้าว ว้าว อย่ากระพริบตาพี่น้องผม อย่ากระพริบตาพี่น้องผม พูนพูนบอน อย่ากระพริบตาพี่น้องผม หืมหืม หืม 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 โอ้หุ่นตัวนึงโอ้ยหุ่น ว้าว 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 เอาไปใส่เบิดวะ มีแต่ขนนกเต็มเบิดเลยพี่น้อง อู้ เอา อู้เต็มรออีกละ เฮ้ย อู้ ไปใส่นี่ อ่าพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวอีพีต่อไปบ้ามี หาความผิดพลาดก็น่ะปลาอยู่นี่นี่ไปใส่พุ่นน่ะ มันสิไปใส่ได้ อีหยังวะคุณเต็มเลย แต่ว่าเห็นตัวปลา เป็นไปได้ยังไงวะ หึนั่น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  เห็นแต่หางเห็นแต่หาง อย่าปาก อุ้ยพุ่นน่ะ ลุ้นระทึกไปนำกันพี่น้องลุ้นระทึกไปนำกัน หมายแบบนี้ สาห่างแบบนี้ อัสโซ อัสโซ แก้วแก้ว มา ตีซี่พี่น้องเหมือนเดิมคือเก้าออกหาอยากหากิน ผู้ลูกคนว่าบ้ามีเอาปลาอ่าเสียบไว้ ในสมวก เบิ่งเอาเลยครับเด้อบ่มีสมวกอ่าบ่มีปลาเลยครับเด้อ บ่บอกหลายใหญ่ห่าง ไปใส่ละคือบ่โม่จักตัวพี่น้อง รุ่นไปนำกัน ยากนะเรื่องนี้ป้ามีคิดว่าบ้ามีต้องใช้เวลาฝึกขั้นต่ำห้าปีน่ะ จังสิแม่นไปในลักษณะว่าสมมุติพ่อปลาอยู่จังซั่น พ่อปลาอยู่จังซี่นะวื้อไปได้วื้อไปได้ โดน แต่ว่าก็สิพยายามครับเพื่อพี่เพื่อน้องและบ้ามีสิพยายามให้ถึงที่สุด อืมบ่มีปลาจักตัวเลยมื้อนี้ ย้อนหยังบาดนี้ บ่มีปลาจักตัวเลยพี่น้อง ไป เสยบ่ได้พี่น้องผม โอ้นี่ตัวหนึ่ง หนึ่งสองสาม ช็อตเด็ด แต่เสียดายเดี๋ยวปลาเข็งตัวนี้ใหญ่อยู่เด้ โอ้ปลาเข็งตัวนี้ไหม จุลูอยู่วะตัวบักใหญ่พี่น้อง ว้าว โอ้ โอ้ยจุลูอยู่แต่เสียดายแท้วะ ด้วยความสัตย์จริงเห็นปลาคอใหญ่อยู่แจนั่นวังหันสิดึกไปบ่ทัน <laughs> คือไว้แท้ว่าปลาคอ โอ้ยโคตรเสียดายเลย เราอันนี้สาผู้ใดล่ะนี่ ฮะสาผู้ใดคือปลาลายแท้ โอ้ยไปก่อนไปเฉียงไปก่อน โอ้ยปลาคอตัววังหันไหมอู้ตัวนี้ไปเร็ว คุณบักใหญ่เลยเห็นบ่นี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 ่คุณบักใหญ่เลย นี่ ไปก่อนพี่น้อง มันไปก่อน โอ้ สาผู้ใดวะ มันใส่เบ็ดซะบ่เนาะ โอ้โอ้โอ้ พ่อของดีพ่อของดี เข้าไปใส่ละ โอ้ย ขึ้นห่างบ่ฮะ ขึ้นห่างจักหน่อยบ่พี่น้อง โอ้ ลงเลยลุยเลย เฮ้ยห้อยคน เฮ้ยห้อยคนอ่ะ เฮ้ยห้อยคนมาลงควันเฮาพี่น้อง เจ้าของสาเพิ่นมาบ่วะ โอ้ยตายเลยบาด ปลากระนิ่งปลาหกเจ็ดตัวเมื่อวานนี่ ไปไสอ่ะ โอ้ โอ้ พี่น้องเห็นหมองเปียกๆนี่บ่บ้ามีบ่ได้เฮ็ดเด้ บ่งบอกถึงว่าอีเห็นพี่น้อง อีเห็นลงมาหากินปลาเฮาแล้วเห็นบ่นี่เปียกๆมุนๆนี่พุ่นน่ะห้อยเต็มอยู่พุ่น ยังเหลือตัวหนึ่ง ยังเหลือตัวหนึ่ง อืมออกจ้อยซ้ำโอ้โหโอ้โหแก้วพี่น้องผมแก้ว